สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องช่างอุดหมู่บ้านครูนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมา อ่าเอาพวงกุญแจ งานพระประแดงกินเลี้ยงพระประแดงครั้งที่สามนะครับ มาให้ชม อันนี้เป็นพวงกุญแจนะครับ ปีนั้นน่าจะเป็นพี่บอยรุ่นสามสามครับ แล้วก็พวกพี่จ้ำสามสาม ช่างกลโรงงาน แต่ว่าตอนผมผมเจอแค่ตอนปวส ปวสแกเรียนเทคนิคเทคนิคอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ ตอนนั้นเขาเรียกงานพระประแดงก่อวอร์ด นะครับ เป็นครั้งที่สามผมได้มาจริงๆผมได้มาสองชิ้นพี่บอยจะให้มาสองชิ้น แต่ผม น่าจะแบ่งให้เพื่อนผมไปชิ้นหนึ่งนะครับ ถามว่าเป็นงานก็คือเป็นงาน แผ่นปีเนียมนะครับ เป็นปีเนียมหน้าหลัง แล้วก็ยิงลายลงสี ก็ถือว่าสวยนะครับ ผมมองว่างานออกมาค่อนข้างคมชัดนะครับ ทำแจกเหมือนเป็นของชำร่วยครับ เด็กพระประแดงก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีกันนะครับ แต่ว่าถึงสิทธิ์ปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่า ใครจะยังมีหรือว่าเก็บไว้หรือเปล่า แต่ว่า สำหรับศิษย์เก่าน่าจะมีกันหลายท่าน นะครับ ตอนนั้นผมได้แจกมาสองชิ้นนะครับ เพราะว่าผมได้ไปร่วมงานด้วย เมื่อก่อนงานพระประแดงกินเลี้ยงมันเป็นงานปิด ก็คือกินเฉพาะในสาย ครั้งที่หนึ่งเนี่ยผมไม่ได้ไปแน่ๆ แต่ครั้งที่สองเนี่ยกับครั้งที่สามเป็นต้นมาเนี่ยผมน่าจะไปเพราะว่า พระประแดงได้เข้ามารวมกับกลุ่มชมรมศิษย์เก่าก็เลยมีโอกาสได้ไป แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะครั้งหนึ่งสองเนี่ยมันยังไม่ได้รวมก็จริง แต่ว่าผม ไปเพราะว่าเพื่อนโบ๊ท โบ๊ทไฟฟ้าสามห้าครับชวนชวนผมไป แล้วก็ผมก็รู้จักกับพวก รุ่นพี่พวกพี่นิกสามสองแล้วก็พวก แก๊งตำรวจน้ำค่อนข้างหลายคน ผมก็เลย มีความสนิทชิดเชื้อ ก็เลยมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับพี่ๆเขาครับ ครับ อันนี้ก็มาเอามาให้รีวิวให้ชมกัน เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับบางท่านอาจจะไม่เคยเห็น บางท่านก็ เคยเห็นแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าผมแค่อยากจะรวบรวมให้เป็นหมวดหมู่ไว้ ในใน ใน YouTube เผื่อท่านใด ต้องการค้นหาความรู้ก็สามารถดูได้จากช่องผมนะครับ ขอบคุณครับ